นั่นเพิ่นซักล่ะ อ๋อซักอะถึก ถึกปะวะ ถึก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  อืมตกไง ครับผมหางแดง
มาตั้งแต่คืนนี้แหละครับ
ว้าคือเต็มโบกครับแค่นี้ เต็มโบกครับผมโบกไง ครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับ ฝนตกเบิดมือเบิดขึ้นครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมง ปลาขึ้นครับผมน้ำขึ้น นี่ครับเข้ามาเบิ่งไทยบ้านหาปลา เอามาสักซุ่มกันครับผม นี่ครับ หนองหานครับผมริมหนองหาน เบิ่งครับ คน คนเต็มเลย มากับตังเม่ครับผมทีมงาน ไปสู้มา เอาไหน ครับเบิ่ง เอาสิพ่อปลาวะ ปลาขึ้นบ่วะนี่ครับน้ำมันท่วมหาซักน้ำมันหญ้าน้ำหยังนี่ครับ ปลาขึ้นนะเห็นปะเขาเจ้าเห็นปลาเขาเจ้าก็ซักครับผม อุ้ยน้ำขึ้นลึกแท้โอ้โห เดี๋ยวเฮาเบิ่ง วิถี ปลาปลาขึ้นมาครับผม ครับ โอ้ยตะพูดมาง่ายอยู่บ่วะเอามองมาใส่ยังสิได้ในแบบนี้ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโดดโอ้ เบิ่งยังไงครับนี่จังแนมเห็นปลานี่ โอ้ ตัวมันโดดมันหนีนะไปยังไงแล้ว ครับไปมองเขาเจ้าก็ยืนเบิ่งโอ้เฮาบ่ได้เอาแหมาเนาะ โอ้คันแม่นเอาแหมาเถอะ จบโอ้ย เฮาสิได้สักน้ำเพิ่นอยู่บ่วะ <laughs> เฮาคือบ่เห็นปลา อ๋อนี่ครับไทบ้านเขาเจ้ามาแต่เช้าครับผมปลาต้องมาหลายเลย โอ้โห เอาไหมครับเอาไหม เร็วเร็วเร็วถึงวะโอ้ยโอ้เขาเจ้าเห็นหลังป่ามันขึ้นมาแล้วเขาเจ้าก็ซักครับ เมื่อเขาจะเห็นบ่โอ้นี่นี่นี่ ป๊บ โอ้บ่ถือ มันเรียนเร็วเถอะวะ ป๊บ นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้วเว้ยตัวนึง เอาก่อนพี่พี่พี่แม่พี่แล้วเนาะพี่ป่าแล้วนี่พี่ฝูงแล้วแล้วแล้ว บ่มี พี่แม่ป่าอยู่พี่แม่นู่นมูอยู่พี่โอ้ เห็นอยู่บนหลังมันฮะ ใส่ถุงมือครับผมหยิบอย่างเร็ว เที่ยวเดียวถึงสองครับผม โอ้ยไปหมดเลยวะเมื่อกี้ตั้งหลาย โอ้บ่ทันหัวตัวนี้ โอ้ถือตัวน้อยวะ ถือตัวน้อยวะไม่เราถือตัวใหญ่วะ ว้าวเพิ่นได้ตังบ่หลายแล้ว <laughs> เข้ามาซาครับผม โอ้แต่ไม่เห็นมาซามึงหนึ่งมึงหนึ่งเงินเป็นสิบอยู่นี่มันลอยอยู่นี่มึงหนึ่งครับ เพิ่นซักล่ะ โอ้ยบ่ทัน ไปก่อน ใช่ใช่ใช่ ไปใช่แล้ว อ๋อ ซักอะถึก ตัวไง ตัวนี้ไปใส่แล้ววะมี ตัวนี้ไปใส่แล้ววะ ถือปะวะ ถือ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  อืมตัวไง ครับผมหางแดงครับ ใส่ถุงมือไหม โอ้ยใส่ถุงมือมาเป็นพระ นี่จับไง โอ้ โอ้โหบ่ทันว่ะ ปาบัง อ๋อโห แม่ลงมาผีไหม พี่พี่ทั้งหลายพี่เป็นฝูงเป็นฝูงเลย
ว่าโลนา
พูดขึ้นหน้าเอาซุ่มมาเถอะวะไอ้ เอามองมาเถอะวะ อืมบ่เห็น อืมเรื่องตัดขา อืม โอ้ยตัวนี้น้อยนึง โดดซักใส่อย่างดีตัวนี้น้อยนึงว่ามันตกไง ครับบรรยากาศ เรียกว่ามันสักสุ่ม มันมันตัวน้อยๆนึงนะมันแลนคือคู่ไงแต่ว่ามันมาตัวน้อยๆนึง ครับบรรยากาศคนเต็มเลย มีแหมีซุ่มครับผม ใส่ซุ่ม ซักเหรอ ฝนกะตกตกลิ่นๆครับผม บรรยากาศโอ้ปลามันขึ้นมาจัดจัดจัดขึ้นมาเบิ่งครับ แล้วก็ยืนท้ามันมา เดี๋ยวมันก็สิแล่นขึ้นมาหาเฮานี่แหละ บ่ต้องนำลงไปหามันครับผม นี่ครับเบิ่งมันตัด โอ้โหคนเต็มเลย บรรยากาศ ป่าบืนครับผมหาสักซุ่มกัน หาปลาตามวิถี ส่งตัวใหญ่ ครับผม นี่ครับบรรยากาศไทยบ้านหาปูหาปลาครับผม ฝนตกเบิดมือเบิดขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมงปลาเลยขึ้นครับ ถึงตรงนี้ ครับ มือแล้วมือแล้ว โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วไปขึ้นไป โอ้บ่ถือครับ โอ้ยบ่ถือเสียดายครับว่า ไปไทยตกไงบ่ถือ เสียดายครับ เบิ่งขึ้นมาโอเคครับ ใส่แล้ว นี่ตัวใหญ่ครับตัวนี้ น้ำมันเนาะนี่อะไร อ๋อสี ก็คือโอ้ยไปแล้ว โอ้ยนี่ ซุ่มซักถึก นี่ครับ ซักไปโดนเติมครับผม ผลงานที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับใส่บ้านก็ซักไปเรื่อยๆปลามันก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม แล้วก็รอใส่ซุ่มครับผม มื้อนี้วิซ่าสักซุ่ม <laughs> พาพี่น้องหา สักซุ่มปลาครับผม อืมครับใส่บาตรตักเมฆก็อยู่พุ่นครับผม บรรยากาศ หาปูหาปลายามน้ำมากครับผม ใส่บาตรก็หาไปเรื่อยๆหาก็ซักไปเรื่อยๆครับผม ปลามันก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับปลาก็บ่ย่านคนครับผมมันก็ขึ้นมาไข่ของมันนะครับ อืมครับมืดมืดเนี่ย นี่ครับแถวมันก็บืดขึ้นมาแบบนี้ จับ นี่ครับผม ต้นนานี่ขึ้นมาขึ้นหมดไงเลยครับ แต่วันขึ้นมาบ่หาบ่นาจะบ่ถึงคนครับ ครับแนวบางหางแดงไงได้ ปูตัวนี้ตกไง มามาอย่ามา โอ้ยไปแล้วโอ้ตกไง โอ้ยตกไงไหม เบิ่งบรรยากาศข้างนอกครับผม คนเต็มเลย นี่ครับ ครับคนยังหาอยู่ บรรยากาศ นี่ครับโอ้คน หลากหลายครับผมมีเทิงมอง เทิงซุ่ม ส่วนมากครับซุ่มสักมุง ปาด
ไอ้พันให้ได้สนับสนุนขนาด
โอ้ลงนะครับ
เอาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ไหน
โอ้ยปิ้งปลานะ โอ้
ไอ้พันสนับสนุน
ครับ ปิ้งปลา ไข่ไข่อันนี้อันนี้ของก็มาเนี่ยได้หน่อยเดียว
เอายากระใสครับยากระใส
อืม
ว่าตั้งแต่คืนนี้แหละครับ
ว้าคือเต็มโบกครับแค่นี้ เต็มโบกครับผมโบกไง
บ่มีบ่มีค่อยบายก็
อืม
ผมมีคอยไปใส่เกลือเลย
อืมขอบคุณครับผมครับ
ครับ
ฮัลโหลพี่
ครับมันบรรยากาศ
ไปได้มานบ่ครับ
นี่ครับของก็มาวันหนึ่งเรื่องเท่านี้แหละ
เนี่ยครับไปถ่ายในท้ายรถนะครับ ในกล้องกล้องโฟมครับ
ไป อืมมามาแต่เมื่อคืนมันบอกครับนี่อ๋อ เพิ่นมาแต่เมื่อคืนครับผม อ่าอืม ปอคุณครับ เพิ่นมาแต่เมื่อคืนผมฮอตมาวันหนึ่งโอ้เต็มรังโฟมเลย
นี่แรงกันไหมฮะ
เบิ่งผลงานครับผม คืนมาแล้วนี่ละ ปลา สักซุ่มครับผม
สามคนกีตา
แล้วก็ มีที่ถุงนี่ นี่ครับปลาสักซุ่ม ถุงนั้นได้บ่มีปลาบ่ถุงนั้น
บ่มีเทละปลาลง
ว่างเปล่าเลยที่เลย
บ่หลายอยู่ในรัง
นี่นะครับผมผลงาน <laughs> พอได้กินครับผมมาซะพระเจ้าออกกอดปลาซอกขึ้นแล้ว